สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศออสเตรเลีย เมลเบิร์นนะคะทุกคน อุ้ย อากาศนะคะ วันนี้จะเดินทางไปน้ำทะเล จะออกไปเที่ยวน้ำทะเล แต่ละครั้งนี่ โอ้ย พายุก็เข้านะคะทุกคน ฝนก็ตก แล้วก็มีลมด้วย อากาศไม่เป็นใจเลยนะคะ ทุกครั้งที่ออกไปน้ำทะเลเนี่ย อากาศต้องเป็นแบบนี้ทุกที เพราะว่าถ้าไปน้ำทะเลนะทุกคน ไปน้ำทะเลถ้าอากาศเป็นแบบนี้นะ มันไม่สวยเท่าไหร่นะ <laughs> มันก็จะหนาวอีกนะคะทุกคน หิวๆ นะคะทุกคน ก็อยู่ในรถก็แบบ จะฟังเพลง ฟังเพลงนะคะทุกคน เล่นติ๊กต็อกไปด้วยเลย <laughs> กว่าจะถึงนะคะทุกคน เดินทางกว่าจะถึงเนาะ แล้วก็เล่นไปด้วย เล่นในรถไปด้วย นี่ก็ออกมานอกตัวเมืองเลยเนาะ ก็แถวๆ นี้ก็มีโรงงานเยอะนะคะทุกคน โรงงานเยอะมาก โรงงานทางเบื้องซ้ายมือก็จะเป็นโรงงานแบบผลิตรถเนาะ เคยเป็น แล้วทีนี้ก็มาเป็นที่เก็บแบบเก็บของ สิ่งของที่แบบมากับเรือใหญ่ที่ขนของมาจากต่างประเทศเนาะทุกคน ก็มันเป็นโรงงานแถวๆ นี้นะ คนออกมาทำงานก็เยอะ เพราะว่าโรงงานอยู่ที่ต่างประเทศเขาจะไม่ให้ทำอยู่ที่แบบใกล้กับบ้านคนอยู่เนาะ ฝนก็ลงแรงแล้วทุกคน ดูมันก็แบบสวย แต่ขับรถแบบนี้อันตรายนะคะทุกคน เพราะว่ารถที่แบบมันหนทางเคยแห้งแล้วแบบทีนี้รถวิ่งเยอะ มันก็ปกติรถมันก็มีน้ำมันอยู่แล้วเนาะ มันก็แบบนี้มันกลัวถนนลื่นนะคะทุกคน โอ้ย กว่าจะถึง กว่าจะถึงน้ำทะเลนะคะ ก็นี่เพิ่งจะได้ออกมา ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย นั่งอยู่ในรถคงจะเป็นแบบอีกชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน กว่าจะถึงเนาะ ก็มารับชมบรรยากาศของ เมลเบิร์นนะคะทุกคน ที่ออกไปนี่เส้นทางออกไปจีลองนะคะ จะไปน้ำทะเลเนาะ ก็จะออกไปทางนี้นะคะ จะไปทาง Great Ocean Road เนาะ เขาจะออกมาทางนี้เนาะ ถ้าจะไปทาง Peninsula นะคะ ไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะทุกคน ฟิลิป ยัง ฟิลิปไอแลนด์มา ไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ นี่จะออกไปทาง Great Ocean Road นี่เพิ่งมาได้นะทุกคน เพิ่งมาได้ครึ่งทางเองนะคะ <laughs> เข้าสู่จีลองแล้วนะคะ มาตอนนี้ก็เข้าเส้นทางจีลองเนาะ จีลองก็จะเป็นอีกครึ่ง <laughs> ทางของน้ำทะเล ก็กินอาหารบนรถนะคะทุกคน เราก็ขับรถเข้าไปซื้อแบบไม่ต้องลงจากรถเนาะ ขับรถเข้าไปแล้วก็สั่งอาหาร สั่งอาหารแล้วก็ขับรถไป ไปจ่ายเงินแล้วก็รับของ แล้วก็ขี่รถออกเหมือนเดิม แต่ส่วนมากถ้าเดินทางก็จะได้กินพวกอาหาร KFC เอย แมคโดนัลด์เอยนะคะทุกคน อาหารที่แบบมันว่องไวทันใจ <laughs> แต่สุขภาพไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนมากไม่ค่อยได้กินมากมายแบบนี้นะคะทุกคน ก็กินไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะคะ เล่น TikTok ไปด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปข้างทางไปด้วย เพื่อจะถึง กว่าจะถึงนะคะทุกคน <laughs> ขับขี่รถแบบบ้านเราจะแตกต่างนะ <laughs> เล่นไป เพราะว่าอยู่ในรถก็ เด็กๆอยู่ด้านหลังเขาก็ฟังเพลงของเขา <laughs> แล้วเราก็อยู่ในรถก็จะเปิดวิทยุนะคะ เพื่อฟังข่าวเนาะ แต่ส่วนหวึ่ง BK Channel ก็เล่น TikTok ไปนะคะทุกคน <laughs> ถ่ายคลิป ลงทางยูบ้างนะคะ ลงทางยูบ้าง ลงทาง TikTok บ้างนะคะ เพื่อให้เวลามันหายไปนะ ให้มันหายไป ให้มันสิ้นสุดไปนะคะทุกคน มีใครเป็นบ้าง เวลานั่งในรถนานๆนะ มันเบื่อนะคะทุกคน มันน่าเบื่อนะ ถึงเราไม่ได้ขับนะคะ แต่คนขับนี่คงแบบเขาก็เบื่อเหมือนกันนะ เบื่ออะไรใช่ไหม เบื่อคนข้างๆนะ <laughs> คนขับรถนี่เขาก็คงจะเบื่อคนข้างๆนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ออกมา นี่เป็นบ้านนอกนะคะ บ้านนอกของออสเตรเลียนะคะ ก็จะเป็นแถวเขามีฟาร์มมีอะไรกันนะคะ ทุกคนเห็นไหม ฟาร์มอยู่ที่ต่างประเทศ ไม่ได้อยู่ในเมืองเด้อ ก็มาเดินนะ เดินคนเดียว เดินเลาะคนเดียว เพราะว่าเด็กๆเขาอยู่ที่ไปซื้อสมุดอ่านกันนะ หวึ่งก็มาถ่ายวิดีโอเพื่อแบบ เพื่อดูเนาะ <laughs> ก็มาดูน้ำทะเลกัน บ้านแถวนี้ก็สวยนะ ส่วนมากอยู่แถวๆนี้จะเป็นคนแบบไม่ได้ทำงานแล้วนะคะทุกคน คือเกษียณแล้วเนาะ คือเกษียณแล้ว คือ 60 70 80 นะคะ เพราะว่ามันอยู่นอกเมืองมันก็สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะ แล้วมันก็เงียบสงบด้วยนะคะทุกคน คือ 4-5 โมงแลงประมาณนี้ร้านเขาก็ปิดแล้ว ก็ไม่ได้ค่อยมีใคร ไม่ค่อยมีร้านอาหารเนาะ มันเป็นเมืองเล็กๆนะคะทุกคน เป็นเมืองเล็กๆที่แบบสำหรับคนปลดเกษียณ วัยเกษียณอะ มันไม่เหมือนในเมืองเนาะ แล้วก็ทุกคนอยู่ที่นี่เขาก็ชอบแบบมันเป็นบ้านตากอากาศของเขามากกว่าเนาะทุกคน มีน้ำทะเล บ้านตากอากาศเขาก็ซื้ออาหารการกินก็ไปทำอาหารกินที่บ้านนะคะ ก็ครอบครัวเนาะออกมา บางทีก็ท้ายอาทิตย์ก็ลูกหลานออกมาประมาณนี้มาเยี่ยม ของเขาปลดเกษียณไม่ได้ทำงานแล้วเนาะ น้ำทะเลนี้ดูสวยงามนะคะทุกคน แต่มีประวัติในการต่อสู้มาก่อน <laughs> มีประวัติในการต่อสู้มาก่อนนะคะ แต่เนาะ เขาก็จะมี พูดได้หรือเปล่าเนาะ แบบเขาวางลูกระเบิดลงน้ำทะเลเนาะ ถ้าแบบมีผู้ต่อสู้เข้ามาอะไรประมาณนี้ เขาก็ปลดลูกระเบิดนะคะ แต่หวึ่งไม่ได้ถ่ายลูกระเบิดนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะทุกคน ใหญ่กว่าโอ่งอาบน้ำบ้านเราอีกนะคะ ลูกระเบิดเนาะ คือมันใหญ่มาก เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่มี เขาเรียกอะไรเนาะ แบบมีที่ป้องกันรักษาประเทศเนาะ มีปืน ปืนก็ใหญ่มากนะคะทุกคน <laughs> ปืนก็ใหญ่มาก ลูกระเบิดก็ใหญ่มากนะคะ แม่น้ำทะเลนี่เนาะ ความสวยงามนะคะ แล้วก็มันก็มีความสวยงามในปัจจุบันนี้นะ <laughs> แต่ในสมัยก่อนไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนก็เนาะ เพื่อปกป้องประเทศชาติตัวเองมันก็จำเป็นเนาะ นกนางนวลนี่ก็สวยมากนะคะทุกคน เพราะว่านกนางนวลแบบเป็นเด็กเป็นเพิ่งเกิดใหม่เนาะทุกคน เขาก็ดูสีสันนะคะ เห็นไหมนกนางนวลเขาจะมีสีขาวซบแบบซบของเขาก็จะแดง แล้วก็สีปีกของเขาก็ยังเป็นเทาเทาอ่อนๆนะคะทุกคน เพราะว่าเขายังไม่แก่เนาะถ้าเวลาเขาแก่ก็สีปีกของเขาก็จะเป็นเทาแบบเทาเข้มๆนะคะ ออกแบบจะออกแบบเทาจนแบบเข้มออกไปทางสีดำนิดๆเนาะจะเป็นเทาดำถ้าเขาแก่นะคะ เต็มตัวเนาะนี่ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ <laughs> แต่เด็กข้างๆก็ตลกนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเล่นกับหิขวดเนาะขวดหินขวดแบบดินเป็นเม็ดเล็กๆเขาล่อนกเนาะทำเหมือนเป็นอาหารให้นก นกวิ่งไปหาเขานะคะทุกคน มันเยอะอยู่ในนี้ไม่ใช่อะไรนะคะทุกคนเพราะว่าเขามีกิน fish and chip นะคะนกนางนวลเขาชอบกินชิปเนาะ Seagull, they like to eat chip หรือว่า French fry เนาะ hot chip ประมาณนี้นะ ดูเขาสวยงามมากนะคะทุกคน ดูเท้าก็แดง ปากก็แบบโอ้โห สีแดง สวยงามมาก สวยงามนะคะ เห็นไหมชีวิตของคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เวลาปลดเกษียณเขาก็มาอยู่น้ำทะเลแบบนี้เนาะ ก็บ้านแถวๆนี้ก็หลักเนาะเดี๋ยวหลักก็หลักประมาณ800,000ขึ้นไปนะคะทุกคน แต่เป็นบ้านเก่านะคะ800,000ซื้อแล้วก็ถ้าแบบล้านนิดๆ1.6 ล้าน 1.7 ล้านประมาณนี้เนาะก็จะได้อยู่แบบสบายนะคะแถวนี้ แต่ราคาบ่ถูกเนาะราคาแพงนะคะทุกคนบ้านตากอากาศอยู่ที่ต่างประเทศมันแพงเนาะแต่ความสวยงามมันได้ก็แบบนี้นะคะ คือความสงบ อากาศบริสุทธิ์ที่มันได้นะคะ โอ้ย ขอบคุณมากนะคะทุกคน โอ้ยนก ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจหวึ่ง BK Channel วันนี้ก็มาเที่ยวน้ำทะเลนะคะทุกคน ทะเลสวยๆ ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เหมือนคลื่นทะเลนะคะ มีขึ้นแล้วก็มีลง